เอ้า
สวัสดีครับพ่อเรื่องครับผม
เอ
สวัสดีค่
สวัสดีครับ
อ
ะ
โอ้มื้อนี้วันอาทิตย์ว่าใส่สีแดงนะ
วันพอหัดตัวสีแดง
อืมวันพฤหัสกับสีแดงคือเก่าหืมเอาบัดนี้คือว่ามีความคืบหน้าว่ามีฮอดมีพระสงฆ์องค์เจ้าฝันเกี่ยวกับพุ่มกกโพพร้อม ในส่วนตัวพ่อเรื่องก็ว่าคือว่าญามาหาหลายสิ่งหลายอย่างมื้อนี้มีความเคลื่อนไหว
แม่น
ครับ
เนาะมีความเคลื่อนไหวแล้วก็มีความชัดเจน
แม่น
หลายอย่างที่พอเรื่องที่เว้าสู่ฟังเอาให้พอเรื่องเว้าซะคันเฮาเว้าที่ว่าแอบคือเว้าหลาย
ครับ
มื้อเช้านี่ก็มีผู้หนึงมาขายเห็ดเนาะขายเห็ดตัวเนาะขายเห็ดก็บักบวบ
แต่คือบ่ให้เจ้าของฝันเว้าเนี่ย
เพิ่นก็ว่าปูผู้แถวหุ่นฝัน ฝันมาเฮียนเพิ่นบอกให้มาหากูโก้ซื้อได้โชคได้ลาภว่าซั่น
อืมเดี๋ยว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 
สู้ไปขอเอาอยู่หันว่าซั่น
อืม
ความหมายนี่ผู้มาขายเห็ดนี่ได้ไปเว้ากับปูแถวสมบ่
ผู้แถวตัว
เพิ่นเข้าไปจังหันไปเว้ากับปูแถว
สิแม่นนี่บุ
ปูแถวนี่เพิ่นก็เลยนิมิตเห็นปูกกโพเฮา
อืม
เนาะ
อืม
ก็เลยบอกว่าคันอยากได้เลขน่ะไปเอากับปูพุ่มกกโพสมบ่
แม่นก็ชื่อได้โชคได้ลาภบ่ซั่น
โอ้
สู้ไปขอเอาหันโนดว่าซั่นตัวเราเว้าอยู่เมื่อเช้าแล้วมาขายเห็ดขาย
ปูแถวอยู่ใส่นอนนี่นะฮะ
บ้านน้องผือแท่นตัวอันเนี่ย
โอ้แท่นปูอ่าน
เออ
เอ้าปูแถว ปูแถวใส่เนาะปูนี่
นี่บ้านหลวงปอนตะกี้
แถวนี่เด้ผัวไปบ้านบอก
เออ
โอ้บอกเพิ่นบวชอยู่หั่นซะบ่
โอ้ยเพิ่นบวชมาเศร้าพรรษาแล้ว
โอ้ยี่สิบพรรษาแล้วโอ้เอาเอาบัดนี้ แม่นแล้วบัดนี้บัดนี้เพิ่นมาเพิ่นว่าจังไดบ่ผู้ขายเห็ดที่นี่
เพิ่นก็เว่าว่าอิหยังหนูเนาะจำมันได้เนาะเมื่อเช้านี่ก็ <laughs> เพิ่นว่าอันผู้แถวมาอันเฮียนเพิ่นมาเฮียนเพิ่นเพิ่นเห็นดอกบัวว่าซั่นดอกบัวเป็นทองว่าซั่น
อืม
ก็มาบอกว่าอันท่านสู้ได้โชคได้ลาภสูไปเอาอยู่อันโกโก้โน่นโกโก้เด้อว่าซั่นผู้แถวบอกผู้นั้นน่ะมาเอา
อืม ครับ
ฝันดี
โอ
อืม้
เป็นอหยังที่ที่แปลกอยู่ดีเนาะ
เออ
อยู่ไกลปานใดก็
ก็ไป
ไปสื่อสารถึงกัน
สื่อสาร
ลูกเพิ่นลูกเทียนเพิ่นอยู่ไสเพิ่นไปสื่อสารถึงเบิดปูก็ได้เนาะ
อืม ยังว่าเมื่อคืนก็เลยจุดธูปขอ ปูขอย่าเฮานี่ล่ะ
ครับผม
ขอปูตาบะขาวนี่ว่าแตะเรียกสีเขาเรียกแล้ววันที่หนึ่งสีเขาก็ให้มาบอกมากล่าวเด้อปูย่าเอ้ยปูตรวจเนี่ยตรวจว่าซั่น
เฮาอธิษฐานจิต
แม่นตอนสีนอน
อืม
บัดนี้มาดีหรอ
เออ
มามันนอนน้ำโนด
โอ
ย่าเฒ่าไก่นอนเฮี้ยงกันโนด
้ อืม
ย่า
เออย่าเฒ่านี่ละเพิ่นยืน
ครับย่าเฒ่ามาแม่นบ่
มามานอนน้ำ
โอ้ย่ามา
งวดศูนย์สามเพิ่นก็มานอนน้ำ
อืม
คันสิเว้ากันมันน้ำมงเนาะอืม
ๆเออก็บ่เว้าดอกเว้า
ครับ
บ่เว้าละ
ครับผมอืม
ซ้ำว่ามานอนนำก็ได้
อืม มานอนน้ำซื่อๆ
มานอนนำลูกนำหลาน
โอ้เลขเข้า
อืม
อืม
แล้วมันเป็นจังซั่น
เพิ่นมาอยู่น้ำลูกน้ำหลานแล้วบัดนี้เนาะ
ฝันดี
อ่าเพิ่นก็มานอนน้ำเมื่อคืนนี่
คือว่ามาจากคนก่อน
สามคน แต่ซุมหนึ่งนั่งอยู่ข้างนอกผู้อันงานจังมานอนนั่น
อืม
มานอนนํนอนข้างกันนะ
ครับผม ให้ว่าญานี่เพิ่นก็สิมาเบิ่งลูกเบิ่งหลานอยู่ตลอดเพิ่นก็สิมาอยู่
แม่นเพิ่นก็มาอยู่
ปกปักรักษาอยู่ตลอดเนาะ
สร้างเรือทั้งยาทั้งปูนะเพิ่นก็อยู่นี่ปูตัวแน่ปวด
อืม บัดนี้สิเว้าในส่วนของเรื่องผมเนาะบัดนี้ FC โทรมาบ่หน่อยสายมื้อเช้าว่าฝันเกี่ยวกับพุ่มกกโพนี่นํไปฮอดบ้านฮอดช่องผู้นี้ ไปบอกว่าเลขทะเบียนรถเด้อเลขทะเบียนรถเด้อว่าซั่นจักทะเบียนรถคันใด
เออ นี่แหละเรียกว่าออกคือเทั้งบนทั้งล่างนะงวด
จะว่า FC โทรมาถามอยู่มื้อเช้านี่
อืมเกี่ยวกับทะเบียนรถติ
โทรมา ทะเบียนรถเด้อว่าซั่นผู้ไปบอกน่ะ
อืม ครับ
อืม
ปัดโท
ทะเบียนรถหั่นล่ะว่าซั่นเพิ่นก็เลยว่า
ทะเบียนรถ
เพิ่นสิซื้อหกศูนย์อ่าหกศูนย์หา
ครับ
ว่าซั่นเพิ่นว่า
ครับ
เนื้อว่าโอ้บ่แม่นซื้อห้าศูนย์หกวางซี่ล่ะเพิ่นว่าไปประมาณนี้ล่ะ
มันก็ลงมาทั้งเทิงกับห้าศูนย์หก
อืม
ทั้งบนเป็นห้ากลาง
อืม
เป็นศูนย์เป็นหก
ศูนย์ ครับ
ผู้ทั้งคนเพิ่นสิได้ขึ้นสี่บ่บัดหกศูนย์ห้าซั่นบ่
อืม
ครับอันอันนี้คือที่พ่อเรื่องกำลังพูดถึงก็คือเลขถูกที่พ่อเรื่องจุดมือว่านนะครับเนาะ
อืม อืม อืม
มันตรงกับเลขรถบัด
มา ครับซึ่งตรงกันกับเลขรถนะครับ
อืม
โดยบังเอิญนะครับ
บังเอิญว่าเป็นโทรมาหน่อยคนมื้อมื้อเช้านี่ว่าฝันเกี่ยวกับภูมิกกโพว่าซั่น
ครับ ครับ
ไปตามเพิ่นอีกในเด้อเป็นจังไดว่าซั่นก็จังว่ามาก็ได้ความว่าอ่าปูแถวนี่
ครับ ครับ
นิมิตพ่อปูบอกว่าคันอยากได้เลขมาเอากับปูนี่
ครับ มาเอาอยู่นมโกโก้นะครับน้ำปูโกโก้นี่
มาเอาอยู่นี่ นั่น เพิ่นนั่งถ่ายเลขอยู่หันว่าซั่นบ่
อืมเพิ่นถ่ายอยู่นี่ล่ะ
เพิ่น เออเพิ่นถ่ายอยู่นี่ถ่ายเลขเพิ่นสิให้หุ่งให้เฮืองว่าซั่นเด้ว่า
เพิ่นก็สิมาบอกพอเรื่องคือเก่าน่ะอิหยังก็ได้
อืม
คือได้ยินเพิ่นว่า กูทาสูมาโดนแล้ววาจั่งซี้เดะ
แม่น
แม่นอยู่บ่
วางซั่น
ตะเกียนยายหลับมาผูไว้นี่
อื
ว่าผูคือ
ม เพิ่นถ่าให้โชคให้ชัยเพิ่นถ่า
อืม
เอาง่ายๆว่าเพิ่นถ่าแบ่งปันบารมี
ครับ
เนาะ
รอรอเวลา
เออแบ่งปันบุญ
ครับ
เออเพื่อที่สร้างบารมีเล่าละปันบุญไปก็ได้บารมีเพิ่นนี่ละเนาะ
แม่น ครับ
อืม
อันนี้ถึงเวลาแล้วเนาะ
งั้น อืม แล้ววันนี้เว้ายังบ่จบ
ครับ
เพิ่นบอกว่าเลขนี่ เข้าแล้วล่ะ เพิ่นวาจั่งสิเลขปู้นี่เข้าแล้วล่ะ ว่าซั่นอืม
เข้าแล้ว FC ที่โทรมานี่ว่า
โทรมา
ครับ
ผมก็เลยว่าเลี่ยงตัวเลขให้ไหมคันมันเปลี่ยนไปได้นี่อาจจะเป็นหกห้าศูนย์บอแต่ว่าสั่น
ครับ
ปากกระลวงไฟรถดิ
อืม
อืมนะนะเปลี่ยนเป็นไปได้นี่ก็คือที่อ่าเป็นหกห้าศูนย์บอแต่เว้าแล้วก็คือให้มันมานี่เพิ่นมาเว้ายาวอยู่เมื่อเช้านี่เพิ่นเว้าสู่ฟังเลี้ยงปูไปหาจังไดจังไดเนี่ยเพิ่นก็เว้าสู่ฟัง
ครับ ครับ
บ่แม่นท่านเดียวดิ
ครับ
หลายท่านเลยก็จังว่าเตือนขึ้นมากินข้าวเฝ้ามาหา
ครับ
อืมปูสิได้เฮ็ดได้สั่งคักๆแหละเนาะอืมแล้ววันนี้เรื่องตัวเลขเขาเปลี่ยนในบัดนี้พอเรื่อง
เห็นตัว ตัวแรกก็ ก็คือให้มือเศร้านั่นตัวแต่ท่านแม่นถ้าเลขออกหาศูนย์หกปั๊บนี่หนึ่งเก้าสีลงล่างเลย
บ่ หนึ่งเก้าสิลงลาง
แม่น
กันออกห้าศูนย์หกนี่
แม่น
แต่ว่าเพิ่นถามอยู่นี่ว่าเลขสี่ตัวนี่สิไปซับจังไดฮื้อแอดว่าซั่นเลขสี่ตัวมีห้าศูนย์หกเก้าสีออกอยู่ได้นี่อีก ระหว่างสั้น
อย่างนี้เออเลขหนึ่งเลขหนึ่งอะ
ว่าปูไปหาน่ะ
ไปว่าสามก็สามได้หลายคนแล้วเนาะ
เลขหนึ่ง
เอา
แต่เพิ่นมาให้หนึ่งไว้ก่อนแล้วเนี่ยเลข
อืม
ปูน่ะ
เอาง่ายว่าดุลพินิจให้มันรถไปเนาะ
เออ
อืมเบิ่งทะเบียนรถไทยเพิ่นเบิ่งจักหน่อยซะก่อนอืม
เพราะว่าปูเพิ่นมาให้หนึ่งไว้แล้ว
คือเลขบทนี่ปูให้หนึ่งไว้ก่อนหมู่แล้ว
แม่น
ครับ หลังจากนั้นปูก็มาตามตามมาเป็นแปดหนึ่งหลังจากนั้นแมันบ่ครับ
แม่นบ่ให้ว่าไปซื้อไว้แล้วรถเนี่ยหนึ่งเจ็ดหนึ่งแปดหนึ่งเก้า
เอาว่าเพื่อนเล
แต่บ่บอกซื่อ
อ๋อโอ้ยเรื่องอุบจนเอาอำไว้ก่อนตัวนี้
ว่าเพื่อนเลขนะ
<laughs> โอ้
เป็นไหนเจ็ดแปด
ๆบัดนี้มือ
ปวดแตะแบะไตแล้วฮะ
มือรุ่นมา
ครับ
ก็เลยฝันขี่รถไปกับแล้วว่าเมื่อคืนอธิษฐานว่าท่านเรียกที่เขารางวัลที่หนึ่งให้มาบอกเด้อปู่ย่าเอ้ยว่าซั่น
ครับ
อืม
แต่ว่าย่ามันมานอนนํตัวบัด
อืมอืมอืม
งวดงวดศูนย์สามกับย่านี่มานอนนํ
ครับ
รถศูนย์สามน่ะ
เออ
จังว่าสิเป็นบนนี่เป็นศูนย์สามโป่งเลยล่ะทีเนาะ
แม่นเว้าให้ฟังอยู่มันก็บ่อยากเว้า
แต่ละตัวตัวเลขเดี๋ยวเบิ่งก็เด้อบานนี่เดี๋ยว
บุ้ยเลขสี่ตัวเก้าห้าศูนย์หกว่าสันที่ออกเล่าที่ออกเล่าสตาร์เมื่อวานนี่บอกครับแม่นเล่าสตาร์ปะเล่าหยัง
อืม
แม่น
เมื่อวานลาวเฉพาะกิจที่ออกห้าศูนย์หก
เราเฉพาะกิจบ่ เก้าห้าศูนย์หกแม่นปะ
ข้างหลังห้าศูนย์หกแต่หนูไม่รู้ข้างหน้ามาออกอะไรอะจ๊ะ
เหรอเนี่ยเห็น FC มีคอมเมนต์มาว่าเก้าห้าศูนย์หก
FC ก็บอกมาน่าจะใช่แล้วจ้ะน่าจะใช่แล้วจ้ะ
สี่ตัวเลยครับสี่ตัวเรา
นี่ไง
คันเก้าห้าศูนย์หกนี่ออกครบออกครบทุกตัวต้น
พัฒนา ครับ
ใช่
ที่จริงเมื่อวานนี้ที่จุดธูปเนี่ย จุดขอหวยเล่า
จ้ะ
ขอขอ
นะครับ
แต่ไม่ได้ระบุ
หวยเล่าวัน
แต่บังเอิญว่าเฮาบ่ได้บอกว่าขอเล่าหยัง
ลาวอะไร
แม่น
อืม
นี่ล่ะจุดที่เฮาผิดพลาด
กับเอากับผู้นี้ว่าร้าน
อืม
ขอขอเล่าซื่อ
นี่ว่าอั่นขอเล่าแน่ให้แน่อั่นพ่อเลี้ยงว่าซั่น
มันไม่จักเล่าเดี๋ยวนี้
ๆ มันมันจะมีจากเล่าทั้งหมด
มันมีลาวเฉพาะกิจ มีลาวเฮดดีลาวส
เอ่
ตาร์ลาวพัฒนาอะไรเงี้ยแต่หนูว่า
อ อะ ครับ
ตั้งใจว่าอยากจะเล่นลาวตอนสองทุ่มครึ่งที่
ถ้าถือ
ครับ
มันออก
ซี่ตัวที่เลยจะพัน
ครับ โอ้ได้บ้าบาทบาทละเจ็ดพันมาสั่นครับว่าลาวสี่ตัวแมันบ่
บู
ได้หลาย
ใช่สี่ตัวบาทละเจ็ดพัน
ที่จริงเนี่ย ถ้าเขาบอกปูว่าปูขอเล่าพัฒนาเด้อว่าสั่นมันก็สิออกเล่าพัฒนาปั๊บแปบเลยเด้
แม่นอยู่เฮาบ่ได้เฮาบ่ได้
เราไม่ได้
เขา
บอกเนาะ
ระบุ
บ่ได้บอกเพิ่น
ก็บ่รู้นะเนาะ
เฮาก็ว่าแตะลาวโลด
เขาเออเขาก็เล่าอย่างเดียว
ว่าเล่าก็เล่าโดนเนี่ย
ปูเลยบ่ฮู้
อืม
เพิ่นก็ให้ถือกอยู่ตัวซั่น
โอ้ยก็สามตัวตรงๆปานนั้นเนาะสิว่าจังเออสี่ตัวพุ่นน่ะ
สี่ตัวเลยล่ะ
อืม
นี่
แต่ว่าเฮาบ่ได้ระบุว่าลาวหยังบาดนี่
เออ
เนาะที่จริงว่าคันว่าลาวดึกไปสู่ลาวรถเปียงน่ะเหรอ
ครับ
ถูกบ่บาดนี่
ครับ
เมื่อวานนี่ก็เล่าวกับเล่าวพัฒนาก็ออกแปดเจ็ดเจ็ดแปดว่าแม่นบ่แม่นบ่
ค่ะ
อ่าเจ็ดแปด
ตัวนี้ก็ตัดทิ่มนั่น
อืม
สิบสามตัดถิ่มมาบ่
เออ
ลาวพัฒนาออกเจ็ดแปดครับ
โอ้ขนาดลอกไม่เลยยังตัดถิ่มอยู่
อืม
เหตุงามทวดเลย
เจ็ดแปดเห็นบ่สันแม่นบ่สัน
ครับ ครับ
เข้าอยู่ดิ
ครับ
ว่าหมายก็เมื่อวานนี่ก็ได้เว้าอยู่ว่า เออ FC เอาเลขพ่อเรื่องนี่ล่ะไปลงทุนซื้อเหล้านี่ล่ะโลดมันสิออกอยู่ได้นี่ละ
นี่บ่ ว้าว
จ้ะ ครับเมื่อวานมันออกเจ็ดแปดลาวพัฒนาออกเจ็ด
เว้าอยู่ดิ
ค่ะ
แปด
อืม
แต่ว่า
เจ็ดแปดล่าง
กับสี่เจ็ดนะ
อืม
ครับผม
กับเจ็ดสี่บอก
แต่ว่าถึงแม้จะเข่าสามตัวแต่ว่าก็ต้องแจ้ง
อืม
FC ไปก่อนนะครับ เมื่อวานนี่ก็คือมาทดลองขอเบิ่งซื่อๆดิ
อืม
เพราะว่าตอนพอเรื่องจุดธูปครั้งแรกเก้าซีออกเล่าเด้
ออกเหล้า
ออกซีเก้า
อืม
เมื่อวานนี้มาขอก็ออกอีก
อืม
สี่ตัวพุ่นบาด
นะครับ เนาะ
ออกอีกสี่ตัว
แต่ว่าอนาคตเฮาก็บ่ได้ว่าสิขอหวยเล่าดอกเฮามันสิมาลุยซุยหุ้มเกินไป
อืม
โอ้สีเศร้าบ่ค่ะ
มันสิ มันมีสีไฟมาล่างกลางกาย
มันสิแมน FC หลาย ๆ ท่าน ส่วนใหญ่เลยก็เห็นด้วยว่า อ่าบ่ต้องเอาลาวมาเกี่ยวดอกเอาแต่เลขไงกับพ่อ
เลข
อืม
นะครับเลขรัฐบาลพ่อ
เอฟซีถามว่าเลขกุญแจอหย่างไทยให้เบิ่งน้ำแดง
เนี่ยนั่นนี่เอาออกมาทำไม
เอาฮอดเลขกุญแจมาเอามาสั่นน่ะเอาเลขเคียงนำบ่นอนเหรอ
ยัง ว่า FC ละเอียดยิบคือกันเนาะ
ว่าเที่ยงมันตรงกัน
ไม่มีเลขนะจ๊ะ
กุญแจบ่มีเลขนะ
มีมีมีตะกี้มันอิหยังบุ
ฮะ มีอยู่บ่
ไม่มี
มี
มี
ค่ะ
ตัวเลขกุญแจอยู่หั่น
เรียกกุญแจว่ามันนึบแล้วมันนั่น
เบิ่งเบิ่งข่อยเบิ่งดู
นี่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 ท่านมีมีทั้งนี้
มันเดือบแล้วว่าซั่นมันโดนเนาะ
บ่บ่บ่ลืมดอกมันตั้งบ่มี
มันมีมันมีอันแปรๆน้อยๆจ้ะ
ไม่มี มันคือดอกจริงมั้งนี่อันนี้
อืม อืม
จำลองบ่นี่
ดอกจริงอะนะ
อ๋อออกก็
มันสิอยู่อันแปรๆน้อยๆ
เออการ์ดเล็กๆใช่ไหม
อืม นี่เด้ศูนย์ห้านี่ตัวเฮดนี่เป็นห้าดินี่ ตัวโอนี่เป็นศูนย์นี่ศูนย์ห้าฮอนด้านี่ไหม
อืม
นี่เฮดนี่ห้านี่
ข้างล่าง
เออ
แม่นว่าซั่นฮอนด้านี่เฮดโอนี่ก็ห้าศูนย์ศูนย์ห้าน่ะเนาะ
ฮะ
ไม่มี
อืม
เป็นไปได้ครับเลข50ก็สามารถมาออก มาออกได้อีกคือเก่าเนาะ
นั่นนี่
จ๋า
ร้อยสิบนี่คันที่เอา
เรียบร้อยสิบ
เลขไร
อ่ะ
มันลบอีกเลยเหรอชิดนี่เลยหมองตัวเลขมัน
ว่าแล้วนะเอาแต่ป้ายทะเบียนละปูหันถึงแล้วนะ
คุณ
อยู่นี่
เออ
สำรวยรินอัมพาเล่าวพัฒนากับพ่อแอดว่าซั่นโอ้ย
เอาลาเอาลามันถือแล้วล่ะนี่
คือที่จริงที่ว่าอยากมาขอในส่วนเล่าวกับย่านบ่อยากมารบกวนปูหลายอย่างเกินไปละ
อืม
ครับ
ว่าว่ามันสิหลายตัวหลายอย่างหลายแนวเพิ่นสิสับสนบ่รู้ชื่อหุ้มสินะ
ครับ แมนครับสับสนมัน
เพิ่นสิหลง
อา
ครับเพิ่นสิหลงเฮาเอาแต่
อืม
รัฐบาลไทยนี่แหละเดือนหนึ่งสอง
อ่า
อืม
รอบกับกับพอแห้งแล้ว
แม่น
อืม
เนาะ
สองรอบก็เปียงพอแห้งแล้ว
ตอนนี้ก็ยังใจมันเหมือนบ่
เออ จ่ายมันเบิดข่อยกินแต่มาม่าจนออกเหลียงเบิดเนาะ
มันสิอยู่นี่นี่แต่ว่าเขาเห็นพ่อ
อืม
มันมีอยู่มันมีอยู่จำ
กำกากำกา
ครับ
แม่นอิหยังบุ
ไม่เอามาเถอะ
เอามานี่ก็สส
เอาโชว์บัดนี้พ่อเรื่อง
สรุปว่าตัวเลขก็คือ ตามความฝันเมื่อคืนนี่ที่ยามานี่คือยามาย้ำตัวเลขเนาะพอเรื่องเนาะ
แม่น
ก็คือยามาย้ำตัวเลขครับบ่ได้เอาตัวเลขตัวใหม่มาเปลี่ยนให้หรือจังได
ตามนี่รถ
ครับ
เบิ่งตามนี้เอารถ
หือ
ครับ เลขทะเบียนรถพอเรื่องนะครับห้าศูนย์หกเก้าครับผม แล้วก็ตัวที่ ถ้าจะมาสามตัวพอเรื่องพอเรื่องบอกว่าห้าศูนย์หกครับที่เขียนสีแดงๆนะ
อืม
ครับ ส่วนบนเนี่ยปูมาให้หนึ่งนะครับ มาให้หนึ่ง
ก็นั่นนี่เลขรถก็หนึ่งตัวหั่น
ครับ ตัวที่เน้นก็คือแปดหนึ่ง
อืม
นะครับแปดหนึ่งแล้วก็ตัวกันไว้เพื่อขึ้นเพื่อลงก็คือหนึ่งเจ็ดกับหนึ่งเก้า
อืม อืม
นะครับ
เนาะ
ในส่วนล่างกับแปดเจ็ดสี่ศูนย์ศูนย์แปดแล้วก็เก้าสี่
อืม
นะครับ เน้นไปที่แปดเจ็ดแต่ว่าเมื่อวานนี้ออกเล่าแล้วเจ็ดแปดบ่เป็นหยังครับ ออกเล่าแล้วก็ออกไข่ได้คือเก่าบ่เป็นหยังนะครับเนาะ
นี่บอกคนนี้
ชอบส่วนตัวเนี่ยเพราะเรื่องเน้นเลยครับศูนย์หานี่ครับงวดที่ผ่านมาออกหาศูนย์ล่างครับ รอบนี้อาจจะมาศูนย์หาหรืออาจจะหาศูนย์มาขึ้นบนก็เป็นไปได้หมดครับผม
ตัวหนังสือมันบ่เห็นนี่อ่านรู้เรื่องอยู่นะ
เอาครับเพราะฉะนั้น
ได้อยู่จ้ะ
เน้นครับยิ่งใกล้วันนะครับเยียงหลายมือปูกับยาเพิ่นกับแหงย่ำแหงเน้นครับบ่ว่าสิเป็นความฝันที่พ่อเรื่อง
ไม่ใช่ไม่ตรง
ฝันว่าปูมาขี่รถมอเตอร์ไซค์นำกับเป็นการตอกย้ำในส่วนตัวเลขของพ่อเรื่องครับ ว่าอยู่ในนี่ล่ะบ่ไปไสครับ
FC บุญพารวยแฮงโทรมาคัก
ว่า
แฮงโทรมาคักเลขถูกแล้ว
ว่ากะ
เลขปูพุ่มของพ่อถูกแล้วงวดนี้
อืมโอ้แสดงว่าเพิ่นฝันดีแสดงว่าเพิ่นฝันดีครับ
อ่า อ่า มันวางสั่นเลยเอาก็ค่อยพิจารณากันเบิ่งเนาะ
ครับ ไม่ชัดเราสั่นคือสิบ่ชัดเนาะบาดนี้เนาะแอดคือเบิ่งชัดอยู่เนาะ
อืม มันอาจสิเป็นน้ำอินเทอร์เน็ตเพิ่นก็ได้
สัญญาณเนาะอาจจะเป็นที่สัญญาณครับผมถ้าบ่ชัดเนอะแต่ว่าสัญญาณแอดมีสี่ขีดอยู่เด้อมือนี่ครับ
อืมเอาเอาจั่งซี้ตัวเนาะ
ครับผม
เออก็รบกวนพอเรื่องซ้ำนี่ซั่นตัวบัดนี้เออ เดี๋ยวเราก็ค่อยติดตามฝันไปเรื่อยๆว่าผู้ใดสิฝันว่าจังไดแน่
ครับ
อ่า เกี่ยวกับ อ่า ในส่วนของปู่คุ้มพวกพวกเฮาก็ได้เออผู้ใดฝันจังไดก็สิลงเบิดล่ะเพราะว่า อ่าก็ถือว่าแบ่งปันกันไป
อ่าเอามาแบ่งกันกัน
เออถ้าถ้าเทียพ่อได้เป็นแนวทางความฝันให้พ่อพี่น้องเฮาได้
ครับ
ใจบุญฟันฟันไว้จังไหนสันว่านแก่ๆแล้ว
เล่าเล่าแล้ว เรียบร้อยแล้ว
ฮะ
เอาขอบคุณว่าเรื่องหลาย ๆ ครับผม
ครับผม ครับผมครับ
ขอบคุณคร
ขอบคุณคัรับ
บ
ค่ะ
ผม